It's the rapper. และแรปเปอร์คนสุดท้ายที่จะออกมาแข่งขันในรอบ Playoff ก็คือ เอส ที จากทีมโค้ช ทู พี
และโชว์นี้ค่ะ คือโชว์ของทีมโค้ช ทู พี
ทู พี Southside
ซึ่งเป็นโชว์ของ เอส ที ครับผมโต้งครับ เราจะได้เห็นอะไรจากโชว์นี้บ้างครับ
ก็รอบที่แล้วเห็นเข้ามาแบบเดือดๆมานะครับ flow ที่หลากหลาย คราวนี้เขามาใน อีกมุมหนึ่ง นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าถ่ายทอดความรู้สึก เบื้องลึกเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมเชื่อมั่นในตัวเขาและโชว์โชว์นี้เพราะว่า เขาทำตามสัญญานะครับ ถ้าใครจำได้ว่ารอบแรกที่มาซีซั่นแรกเนี่ย เขาไม่ผ่านแม้กระทั่งออดิชั่นนะครับ แล้วก็เขาสัญญากับผมว่าเขาจะกลับมาให้ได้และตอนนี้เขามาถึงรอบนี้ Play Off นะครับ ผมว่าคนที่ทำตามสัญญาได้และทำสำเร็จเนี่ย เขาน่าจะมีเรื่องอะไรที่อยากจะมาเล่าในโชว์โชว์นี้ครับ
สวัสดีครับ
เอส ที สวัสดีครับเป็นไง
สบายดีครับพี่เป็นไงบ้าง
ดีครับ
ครับผม
มีไอเดียอะไรอยากจะพูดถึงอะไรรอบนี้
ผมมีไอเดียว่าอยากจะเขียนเพลงเกี่ยวกับการให้กำลังใจอะครับ ไอเดียของผมก็คือเอ่อผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ไม่ว่าใครก็ช่างเคยเจอเรื่องแย่ๆจนรู้สึกท้อบางทีก็อาจจะโดดเดี่ยวแล้วผมอยากให้คนฟังรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพื่อนของเขาอะไรเงี้ย
น่าจะต้องเป็นเพลงที่ชื่อว่ากำลังใจ ตรงๆเลยครับของวงโฮป
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
เป็นเนื้อหาที่ดีความหมายที่ดีให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจผู้คนนะครับ
แรงบันดาลใจของการเขียนเพลงก็คือเรื่องของชีวิตนี่แหละครับที่เราเจอมาแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ สามารถเข้าถึงทุกคนใครๆก็เป็นอะ ท้อหรือว่าผิดหวังหรือว่า อะไรเงี้ย ผมก็เป็น ชีวิตของคนคงเหมือนกับรถที่วิ่งในแต่ละวันอยู่บนเลนและมีทิศทางของรถในแต่ละคัน
ดีครับเขาก็เป็นคนที่คำคมๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พูดเรื่องง่ายๆสับรอบตัวแต่เอาให้เห็นภาพแล้วก็ชัดเจนครับ ทุกอย่างถ้าร้องแล้วมันร้องออกมาจากความรู้สึกมาจากใจเป็นใจให้สู้ๆ เอส ที
ได้ครับพี่
เต็มที่
Thank you
You can do it.
ครับ เป็นเพลงที่แบบว่า ให้ความสุขคนให้แรงบันดาลใจให้กำลังใจ ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
เพลงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะโดนใจหลายๆคนครับผม ติดตามเลยครับ เอส ที
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน
ชีวิตของคนคงเหมือนกับรถที่วิ่งในแต่ละวันอยู่บนเลนและมีทิศทางของรถในแต่ละคันเหยียบคันเร่งสวนทางจนล้าเหนื่อยใจเหนื่อยกายกับคนมากมายที่ใส่หน้ากากบนหน้าจากบ้านมาคนเดียวอ่ะทำงานตัวเป็นเกลียวอ่ะในสังคมที่เปรียบเทียบเหยียดหยามเอาความรู้สึกของเราไปเคี้ยวแต่เดี๋ยวถ้ารถน้ำมันหมดจะไปยังไงเช่นเดียวกับคนเราคงใช้ชีวิตไม่ได้ถ้าขาดกำลังใจ
กำลังใจ จากใครหนอขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
ในบางวันที่ไม่เป็นอย่างหวังจนอยากจะถอดใจทำให้เรารู้สึกท้อจนอยากจะกอดใครสักคนแต่นั่นแหละคือความรู้สึกของคนที่พยายามไม่ว่าจะเจออะไรคำพูดของคนไม่กลั่นกรองทำให้รู้สึกว่าบั่นทอนเราแค่ต้องเดินตามคันลองแบบว่าไม่ต้องไปหันมองขับรถบางทียังมีติดลมช่างมันไม่เห็นเป็นไรชีวิตต้องเดินต่อแม้เจอสิ่งไม่เป็นใจโลกที่วุ่นวายมันคงดีถ้ามีคนร่วมทางสักคนหนึ่งที่มาปลอบใจตอนเราร้องไห้แบบไม่อายสักหนหนึ่งเหมือน comfort zone ที่ปลอบประโลมจากก้นบึ้งฟังเราระบายในวันที่ปัญหาถาโถมแล้วซัดเข้ามาเหมือนฝนหนึ่งและผมก็เหมือนทุกคนบนถนนชีวิตมีแต่คนรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันในวันที่เลวร้ายเข้าใจว่ามันหนักหนาแต่ว่ามันคงจะผ่านไปแล้วถ้าคุณเหนื่อยล้าเมื่อไหร่ผมขอให้เพลงนี้แทนกำลังใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง ผมขอมอบเพลงนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ผมก็เคยเจอวันแย่ๆเหมือนพวกคุณ และเราจะก้าวข้ามผ่านวันที่เลวร้ายไปด้วยกัน
ขอเสียงให้ เอส ที นะครับ
เก่งมาก เพลงน่ารักมาก
เห็นบรรยากาศเลยอ่ะ เห็นบรรยากาศแบบความอึดเอออะไรอย่างเงี้ย
นึกภาพออกเนอะบนรถเมล์
สุดยอดมากๆ เดี๋ยวคุยกับโปรดิวเซอร์ของเรากันก่อนครับ พี่ขานครับ โชว์ของ เอส ที เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเพลงที่ชิลแต่ฟังแล้วมีกำลังใจครับ เรื่องการเขียนของเขาเนี่ยต้องชมเรื่องการเขียน คือตั้งแต่ตั้งแต่ท่อนแรกแล้ว flow เขาก็จะมีพลิกแพลงพลิกแพลงพลิกแพลงนะครับ ก็เขียนได้ดีมาก แล้วก็มาได้ไกลมากนะครับ ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ทำได้ดีมากด้วยครับ
ครับ
เฮียเจ้าล่ะคะ มีอะไรจะคอมเมนต์ของโชว์ของ เอส ที บ้าง
ชอบมากๆครับ เขาเป็น เอ็ม ซี ที่ผมชอบมากๆ คือเรื่องที่พูดถึงเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่มากนะ มันเต็มไปด้วยความความความหวังกำลังใจแล้วมันฟังแล้วมันแบบว่า ว้าว ไอ้แรปทั้งหมดที่ร้องมาเมื่อกี้แม่งโคตรดีเลยอะมัน flow มัน chill มันพอดี ผมไม่รู้ว่าคุณจะผ่านเข้ารอบหรืออะไรอะแต่ถ้าเพลงนี้มันถูกปล่อยออกไป มันน่าจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เป็น playlist ที่ผมฟังบ่อยมากๆ ชอบมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่
ที เจ คะ โชว์ของ เอส ที เป็นยังไงบ้าง
มันดูเป็นการให้กำลังใจแบบมีความ positive มีมีกำลังบวกอะ่ะ คือไม่ต้องไม่ต้องให้กำลังใจผ่านเพลงที่มันเศร้าก็ได้อะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องการกำลังใจ แล้วเวลาฟังเพลงเราก็ไม่อยากจะเศร้ากับมันแล้วอะ่ะ เรารู้สึกอยากได้กำลังใจที่มันเป็นพลังบวกจริงๆ แล้ววันนี้ดูมีเสน่ห์ขึ้นเยอะมากเลย ดูชั่วโมงบินที่ดีขึ้นทำให้การใช้ stage ต่างๆ ได้ดี แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเก่งมาก
พี่ก๊อฟครับ โชว์ของ เอส ที เป็นยังไงครับ
ชมชมเฟิร์สเรื่องการเขียนบริบทดีนะครับ เพราะว่าเออ verse แรกเฟิร์สเปรียบชีวิตคนเหมือนรถแต่ละคัน รถแต่ละคันมันก็มีแต่ละเลน แต่ละเลนวิ่งสวนไปสวนมา แต่มันก็เหมือนรถนี่แหละ ที่ถ้าขาดน้ำมันก็คงไปไม่ได้ ก็เหมือนคนเราเนี่ยขาดกำลังใจไม่ได้ ผมก็มาฟังดู ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจบ verse verse นี้ดีจังเลย แต่พอไปฟัง verse ที่สองผมนึกว่าเขาจะทิ้งเรื่องรถไปแล้วเขากลับมาพูดเรื่องรถติดลมต่อ คือมันขยายขยายจาก verse แรกไปไปสู่ verse สองได้อย่างแนบเนียนแล้ว แล้วมันเป็นวิธีของมืออาชีพที่เขาเขียนเพลงทั้งเพลง ผมชื่นชม เอส ที กับการทำงานของเขามาหลายหลายครั้งเขาผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเป็นหนึ่งใน เอ็ม ซี ที่เวลาเขาแรปแล้วเขาเขียน punchline ได้ดี แล้วผมรู้สึกว่าวันนี้เขาทำได้ดีมากๆนะครับเขาทำได้ดีจริง ๆ ครับผม
ครับพี่
ปู่จานครับ โชว์ของ เอส ที เมื่อสักครู่ครับ
เรื่องของการโชว์เนี่ยมันเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรา เห็นกันอยู่ทุกวันจริงๆบนรถเมล์เนี่ยเพราะฉะนั้นขอชื่นชมนะครับในการที่หยิบประเด็นเหล่านี้นะฮะมาขยายความแล้วก็ให้กำลังใจผู้อื่นนะครับนอกจากคุณจะให้กำลังใจผู้อื่นแล้วผมเชื่อว่า ในที่นี้หลายๆคนก็ ให้กำลังใจคุณเช่นกันเพราะว่าในซีซั่นแรกคุณก็นะครับก็ทำตามสัญญาว่าจะเดี๋ยวผมจะกลับมาแข่งใหม่ครับพี่ผมจะมาสู้ใหม่ก็เราก็คิดว่ามันก็แค่พูดแต่ไม่ใช่ครับ แรปเปอร์คนนี้เขาได้ทำตามสัญญาและเขามายืนอยู่ตรงนี้ในรอบ Play Off ครับ
ผมครับปู่
ทู พี ครับ ภูมิใจกับโชว์เมื่อสักครู่แค่ไหน
ไอ้ที่เขากลับมาตามตามสัญญาเนี่ยมันมัน มันเหมือนง่ายนะครับ แต่อย่าลืมว่าเขาแบบฝึกแรปมาสิบปี แล้วปีที่แล้วเขาพลาดแม้กระทั่งรอบออดิชั่นไปอ่ะ เหมือนคนเราเวลามันมัน fail อ่ะมัน fail เวลามัน fail มัน fail จริงนะเว้ยเฮ้ยแล้วการที่คนเรามันล้มแล้วก็ ลุกมาได้ มันเป็นการชนะใจตัวเองแล้วนะแล้วก็เพลงนี้ก็เหมือน ให้กำลังใจตัวเอง เหมือนเขารู้ว่าที่เขาผ่านมาจากรอบแรกอ่ะ สิ่งที่ผ่านมาได้แล้วทำให้เขามายืนจุดนี้คือกำลังใจ และเขาก็ทำเพลงนี้มาได้สวยงามเจ๋งมากภูมิใจในตัว First มาก เอส ที เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่ากำลังใจที่ให้เฟิร์สไปเนี่ย จะพาเฟิร์สเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือเปล่า เป็นกำลังใจให้กับ เอส ที
กำลังใจ จากใครหูนอ
ส้ๆ
ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ
ขอบคุณที่ชอบในโชว์ผมนะครับ
ให้ภูมิใจ
Two Peace Southside.